สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่ออย่างที่ทราบกันนะคะน้องลิซ่าทำให้แฟนอู้หูหนักมาก หลังจากที่เจ้าตัวได้ปรากฏตัวที่ประเทศโมนาโกนะคะ ร่วมงานเฉลิมฉลองปาร์ตี้เปิดตัวคอลเลกชันนาฬิกาใหม่ของแบรนด์ TAG Heuer นะคะ ซึ่งความยิ่งใหญ่เก๋ไก๋นะคะ จัดบนเรือยอชต์กันไปเลยค่ะ เปิดคอลเลกชันใหม่ที่ไม่ธรรมดา เปิดตัวบนบกนะคะ จะดูธรรมดาเกินไปนะคะ เปิดตัวบนเรือยอชต์นะคะ สมกับฐานะอูฟูหนักมาก ซึ่งนาฬิกาหรู TAG Heuer นะคะ ยังเป็นผู้สนับสนุนหนึ่งในแบรนด์นะคะ ที่สนับสนุนในการแข่งขันรถ F1 นะคะโมนาโกกรองพรี 2024 อีกด้วยน้องลิซ่ายังเป็นแขกรับเชิญพิเศษในครั้งนี้ กับลุคการแต่งตัวเมคอัพเลิศ10 เต็ม 10 ไม่หักนะคะ สวยระเบิดระเบ้อมากๆ จับตาดูกันยาวๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลิซ่าก็ออกงานสังคมกับ
น้อง
CEO Frederic Arnault บ่อยมากๆ ครั้งก่อนก็เปิดตัวนาฬิกาหรูที่ไมอามี่ ครั้งนี้ก็ที่โมนาโกนะคะ ย้อนกลับไปที่ไมอามี่ หลังจากที่สำนักข่าวได้ถ่ายภาพออกมา ก็จะเห็นมีน้องลิซ่า มีผู้บริหารในเครือ LVMH มีพี่ชายของ Frederic นะคะ มีพี่สะใภ้ต่างก็ถือเอกสารเต็มไม้เต็มมือนะคะ ลุคการแต่งตัวก็คือเป็นเหมือนการประชุมนะคะสำหรับบุคคลสำคัญประมาณนี้ค่ะ ก็คาดเดาว่าน้องลิซ่าคงต้องรับหน้าที่ที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะมีบทบาทรับหน้าที่อะไรหรือเปล่า ในเครือ LVMH นะคะ ในเรื่องคนดังศิลปินนะคะ หรือหุ้นส่วนในเครือของตนเองนะคะ รวมถึง LVMH ซึ่งน้องลิซ่าก็มีการเปิดค่ายจัดหาศิลปินนะคะ LLOUD ของน้องนะคะ ก็อยู่ในเครือธุรกิจยักษ์นะคะ ที่ร่วมจับมือกับ RCA Records อีกด้วย เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะ เรียกได้ว่าออกงานร่วมกันรัวๆกันเลยทีเดียวแฟนๆเห็นแบบนี้แล้วก็จับตาดูกันต่อไปใจฟูขึ้น 300% ค่ะ